วันนี้จะนำเสนอการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นสไตล์ เอ็น เจ เซอร์วิส นะครับ ลองดูนะครับ ก็เตรียมอันดับแรกเตรียมของให้หมดนะครับ คลายนี่เลย ชัดเจนก็นี่ ดูนะครับ เพราะตัวนี้ปกตินะครับ แข็งหมด ตัวนี้ชัดเจนมากดูนี่ แย่ ก็จัดการเลยนะครับ มุมกล้องที่ดีที่สุดคือ ตรงนี้หากมีเสียงลมเสียงอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็คลายตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็ บล็อกสิบสอง เป็นคลิปต่อเนื่องไปเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อ อ่ะ ออก อืม ออกแล้วนะครับ <coughs> บด ตัวนี้ผิดไปมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ต้องให้มันเป็น overlap นะครับ จังหวะ หมุนได้ไหม มา โอเค ได้ละ เก็บใส่เลยครับ นี่ ตรงนี้ก็คลาย คลายเรียบร้อยก็ ตัวนี้ก็ ยิงตัวนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็ให้คลายตัวนี้ออกเลย เราจะได้ไม่ต้องปลดตัวล่างนะครับ สิบสี่ล่างไม่ต้องปลด นี่ คลายให้ ประมาณนี้มันจะได้ครับ นี่ก็ ออกเลย ดูชุดกดดูอะไรไปเลย ก็ออกมาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ นี่เอาออก พอกดปุ๊บมันก็จะมาได้ นี่ก็ชุดนี้
ช่างครับ
ว่า
มีน้ำมัน
อ่ะ ต่อเลยนะครับ พออันนี้ออกปุ๊บ มันก็ ตัวนี้มันจะกดนี่ได้นะครับ นี่ขยับได้ ก็จะง่ายกับเรา ปลดนี่ออกเลยนะครับ ชุดนี้ นี่ก็งัดเลย ก็ งัดออกเลยนะครับ ไขควงก็มีตรงนี้ ดูดูไม่ได้สังเกต หากไม่ออกก็ออกด้านหน้า แต่แต่เราสะดวกอะครับ เอา ออกนี่ได้ไหมเนี่ย เอาออก ยาง ยางตัวนี้ <laughs> ระวังนะครับ ตอนตอนเอาใส่หรือเอา เอาออกหรือเอาใส่ ออกด้านหน้าง่ายดี นี่ เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันตัวนี้มันจะป่องออกด้านข้าง เพื่อประคอง ประคองโซ่ให้มัน แบบเนี่ยประคองมุมเนี้ยให้มัน กว้างขึ้นอีกหน่อยนะครับ ตรวจดูตรงนี้ด้วยว่าเฟืองมัน โอเคไหม เฟืองมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเริ่มสึกแล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่ฟรีนะครับ ก็จัดการล้าง ตรงนี้ ล้าง ล้างซะหน่อยนะครับ อืม อืม ก็ ฉีกเลย นี่ของใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ใหม่ โซ่ก็ใหม่ ตรง โซ่ใช้เก้าสิบข้อนะครับ ใส่ด้านหน้าเข้าไป นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ อ่าตรงนี้ระวังหน่อยนะครับ ร้อยสิบนี่มันชอบร่วงมันไม่กระชับเหมือนพวก ให้ลองเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ ให้รูมันตรงๆกลางๆจริงๆอ่ะ เพราะวันนั้น <laughs> ผิดพลาดไปครั้งนึงเหมือนกันนะครับ แทงเข้า <laughs> แทงยางมัน เนี่ยลองอันนี้หมุนแล้วก็หมุนดูเอามือหมุนดูว่ามันหมุนได้จริงไหมนะครับก็หมุนเข้าไป แล้วลองเอามือกิ้งดูเลยครับมือสอดกิ้ง อ่าสอดกิ้งได้ก็ล็อกได้ครับแสดงว่าถูกต้องเพราะนั้นผมไม่ได้ทดสอบแบบนี้ งานเข้าเลยนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้นะครับเราก็ยังไม่ต้องอะไรมากมาย ก็ พกถักอย่างนี้ เพราะเราต้องการ mark ต้องการ mark ทีนะครับ mark top top dead center คือ mark ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หลายท่านคงจะรู้นะครับ อ่ะไปนี่ก่อน ต่อไปก็ ชุดขากดใส่ได้เลยนะครับ ขากดจะมีบูท ยางกดใหม่ ใส่เข้าไปเลย แข็งแล้ว อืม <coughs> ตรงนี้ ก็ สีควางนะ กดนี่ลง แล้วก็อันนี้เข้า อ่า มันไม่ใช่ เป็นตัวหัวโต อันนี้ อ่า นี่นะครับ เรียบร้อยอย่าลืมขัด ต้องย้ำนะครับ เอาละ โอเค อันนี้น่าสำคัญเต็มก็ อันนี้ก็ เตรียมใส่มาร์กนะครับ นี่ นี่นะครับ กับนี่นะครับ เล็งให้ตรงกับลิ่ม หมุน top dead ลูกก็คือ top dead ก็คือลูกสูง ขึ้นสูงสุดนะครับนี่ตรง ก็จับใส่เลย นี่ แบบนี้นะครับ เช็ด ล้างน้ำมันแล้วนะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยนี้ เอาให้ตรงนะครับ อันนี้ตรงเดินหน้าอีกฟันเดียว ได้ เอาให้ดีๆ <laughs> ให้มันลงร่องนี้ให้ตรง นี่นะครับนี่ป๊อป แล้วก็มาตรงนี้ ตรงเป๊ะ ก็ เตรียมล็อกเลยนะครับ ล็อกก็ จับก็ได้หรือว่าจะเอา ตัวอันนี้ยิงเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประกอบได้เลยนะครับแต่ผมไม่ชอบอ่ะ ผมชอบที่จะ ยังไงนะ ให้มันอันนี้เลยอะ <laughs> ทำงานเต็มระบบไปเลยอะ ผมไม่รอให้ไม่ชอบรอให้แบบระบบมัน เต็มแล้วค่อยอย่างนี้ ผมชอบทำนี้ไปเลย ที่ล็อกแบบมั่นใจ ดูนะครับ ไล่ไปเลย ก็เหมือนเราไล่ลมเบรกครับ ก็ให้มันออกตรงนี้ ได้ละไม่ต้องไล่ละแน่นละ กด เพื่อความชัวร์ก็คลายให้มัน นี่หน่อยก็ได้เอา ได้อากาศออก อืม ปิด ลองเลยครับ ตึงแล้วครับนี่ ก็ ร้อยก็ขันเลยครับ ขันตัวนี้ ตัวไล่ลมนี่ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ หากเราไม่ขันมันก็จะซึมตรงนี้ นี่ จากตรงนั้นก็ นี่ก็เดี๋ยวก็เอาเกณฑ์จานไฟใส่เลยตรงนี้ นี่ก็เช็ดทำความสะอาดแล้ว ล้างไปแล้วจานไฟอะ เช็ดนี้แล้ว ก็ใส่เลยนะครับ ดูลูกปืนดูอะไรให้ครบ เช็ควันเว เล็งตรง ยังไม่ตรงครับ <laughs> เอาตรงๆ สุดละ สิบสี่ จับช่วยขันล็อก เบอร์สิบสี่เข้า อ่ะเสร็จที่เหลือ ปิดฝานะครับใส่ประเก็นจานไฟครอบวาล์วจบข่าว